ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะ กับนิ่มคิมไม้ค่ะทุกคน แล้วก็กลับมาอีกแล้วกับ Can We Be Your Last One ใน laz1 Unlock อี พี ที่สามนะคะทุกคน ซึ่งตอนนี้มากับตอนที่ชื่อว่า บอกแล้วไงว่าไม่ให้พูดกับ mission คำต้องห้าม คำต้องห้ามจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องมาดูไปพร้อมๆกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูกันขอ Happy Birthday ย้อนหลังกับหนุ่มคนนี้หน่อยกับหนุ่มเป็นต่อที่อายุครบ ยี่สิบสาม ปีบริบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อวานนี้นะ ในวันที่ สิบ กรกฎาคมเป็นวันเกิดของเป็นต่อนะคะทุกคน โตเป็นหนุ่มแล้วดีงามมาก ขอให้เป็นต่อมีความสุขมากๆในวันเกิดปีนี้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้ laz1 ในเดือนนี้มีข่าวดีด้วยกันทุกคนกับ <coughs> เพลงที่สอง ซิงเกิลที่สอง ปล่อยออกมาในสิ้นเดือนนี้นะกับ เอ็ม วี เพลงนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ปักหมุดรอดูกันได้เลยนะ โอเค ไม่รอช้าเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกับ Unlock อี พี สาม ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ พร้อมแล้ว เริ่ม
Can we be your last one สวัสดีครับ
Last one
last one
พวกเรา
Last one ครั
แล้วก็
บ
ยาวเชียวกูหาช่องเข้าไม่ถูกเลย
ไปเลย
และยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
ขโมยซีนตั้งแต่เริ่มเลยเจลเลอร์ของฉัน
Last one Unlock
วันนี้มาทำอะไรกันครับ
วันนี้นะครับผม
ใช่
ต้องบอกก่อนว่าในยุค
ทำอะไรครับ
สองพันยี่สิบสอง ของเราเนี่ยนะครับผม
ทำไมอ่ะ
ครับผม
ศิลปินไอดอลหลาย ๆ คนเนี่ยต้องมีทักษะการสื่อสารที่ดี
อ่
โอ้
อ่า
า
ย
ต้องพูดรู้เรื่อง
แน่นอน
รอเรือต้องเป็นรอเรือรอลิง
รอริงต้องเป็นรอริง
เออ
แล้วถ้าลิงนั่งอยู่ในเรือ
นะต้องเรือเรือริง
รอลิงยังกระดกลิ้น
อะไรวะ
อะไรวะ
อ่ะครับผม mission Unlock ของเราในวันนี้นะครับก็คือ
อะไรแวะ
ก็คือ
คำต้องห้าม
คือ
เงียบ
บอกกติไก่ไป
กติก
กติก
กติกา
เสียงหายตั้
า
า
งแต่เริ่ม
ซึ่งกติกาวิธีการเล่นเพื่อนๆมันง่ายมากๆเราจะมีคำต้องห้ามซึ่ง
ครับ
มันง่ายมาก
เราสมมติผมได้คำหนึ่งมาใช่ป่ะผมก็จะไว้บนหัว
อ่า
แต่ว่า
ครับ
ซึ่ง
เป็นหัว
ๆอ่าห้ามพูดโอเค
คำนี้ผมมาต้องห้ามพูดคำนี้ถ้าผมพูดคำที่ได้มาคือผมแพ้
คือเราจะไม่เห็น
อ่า
ใช
ด้วย
เอ้ย่เกมนี้น่าสนุกเกมนี้น่าสนุก
เพราะฉะนั้นทุกคนจะมีคำเหมือนกันหมดแล้วถ้าเราทำให้อีกอีกฝ่ายหนึ่งหรือว่าคนอื่นเนี่ย
อืมพูดคำนั้นได้
อย่างเช่นพวกคุณเนี่ยพูดคำนั้นได้คุณก็จะแพ้
อ่
ไดมอนด์คือกำลังใช้
เอ
า
ภาษามือ
อ
เมื่อกี้ไม่ได้ฟังกติกา
ภาษาร่างกาย
เพราะว่าทำภาษามืออยู่
ในการอธิบาย
ภาษา
ไปไปย้อนดูเอาเอง
เออไดมอนด์ก็ไปกรอ
ไป
ไปย้อนดู
ดูเอา
กรอดูเอง
เอาเอง อ่ะทุกคนพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วนี่ถ้า
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเราทำแบบนี้นะยกปึ้งแล้วเดี๋ยวมาบนหัวเลยไม่เชื่อดูหนึ่งสองสามเฮ้ย
อ่า
เออ
เรามีเวลาทั้งหมดในเกมนี้นะครับผมสามนาทีนะฮะ
เรียบร้อย
ครับ
เดี๋ยวจะมาเล่นกันว่าใครจะรอด
เอ้ยเจเลอร์แน่นอน
อ่า
เออมีเวลาพวกคุณสามนาทีอะ
ใครจะลุ่งใคร
รอดอยู่แล้ว
เพราะว่า
จะล่วง
ผมผมเก่ง
เออ so we are going to start from now <laughs> ชงเจอรีไลฟ์
เก่งจริง
เริ่มเลย
ภาษาจีนก็มา
เออกินส้มตำอ่ะ
ทำไมต้องกิน
จงเหวินก็มา
ทำไมครับ
ทำไมอ่ะ
เอ๊ะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เปิดมาก็ตายเลย ได้เหรอ Diamond
ฉันฉัน
ไม่ทันได้เริ่มทำอะไรเลย
ไวมาก
โดนโดนคิวแล้ว
เร็วมากอ่ะยังไม่ถึงสิบวิเลย
เออ
พี่อู๋เป็นโคตรเก่งเลยว่ะสุดยอด
โคตรเก่งเลยว่ะ
รู้
เอาเรารู้ขนาดนี้มันรู้แล้ว
โหรู้เลยว่าคำอะไร
มันรู้แล้วใช่ไหม
โอ้ย
นอนดีกว่าง่วงง่วง
ใช่
เอา
ง่วงง่วงง่วง
กลับบ้านไหมล่ะ
กินยำดีกว่า
เจเลอร์รู้เลย
โอ้โห
เออ
ทำไม
กูเอาจริงว่าคนที่น่าตายคนแรกคือออฟโรด
ง่วงไหมง่วงไหมง่วงปะ
คือมง
เขาคิดจะฆ่าคนอย่างเดียวแล้วทุกคน
โอ้
ไม่ใช
เขาไม่ไม่อยา
่
ไม่มี
เขาไม่
กคุยอะไร
แท็กติก
พูดเรื่องอื่นเลยเขา
กับใครเลย
เลย
ไม่ผมมาง่วง
แบบเขา
มันต้องใช้กลยุทธ์
มากเพราะเมื่อเช้าผมหลับ
ออฟโรดมันต้องใช้กลยุทธ์ลูก
ไม่ไม่แล้วพี่นอนไหม
ฮะ
แล้วพี่นอนไหม
ใจเย็น
นอน
นอนนอนที่ไหน
นอนที่ไหน
สอง
นอน
เอาตรงไม่นอนเหรอเอาจริงรู้นะแต่เผลอพูดอ่ะ
โอ้
ใครเป็นคนฆ่า
อยู่
จริงๆอ่ะไอ้นี่จริงๆไอ้นี่
ไม่น่าเชื่อว่าโดนด้วยเจเลอร์
ก็ไม่มีใครได้คะแนนไง
ไม่มีใครได้คะแนนไม่ไหน
อืม ไม่มีใคร
ก็ Diamond เป็นคนฆ่ามึงจะได้คะแนนได้ยังไง
โร killer เหรอ
<laughs>
เออ
พี่อู๋เก่งน้อยกว่าผม
ไอ้เหี้ย
ควงแขนควงแขน
ขอบคุณรู้
พี่อู๋เก่งน้อยกว่าผมอีก
ว่าว่า I'm good I รู้ว่า I'm good and แบบ I so good well very well
ไม่พูดเป็นภาษาไทยพูดเป็นภาษาอังกฤษแทน
เหมือนออฟโรดทำให้ทุกคนรู้ว่าคำบนหัวคือ
ใช่
รู้
อะไร
ออฟโรดคือเป็นคนแบบใบ้แบบ
คำแล้ว
ใบ้แบบใบ้เลย
ไม่เนียนเลยอ่ะ
เธอชอบกินของหวานปะ
เออ เป็น spy หรือเปล่าออฟโรดเป็น
ไม่
spy หรือเปล่า
อ้าว
เอ๊
อ้าว
<laughs> แล้วเดี๋ยวชอบกินอะไร
ะ
โทษนะแบบคนเดียวที่กล้าพูดที่สุดก็คืออู๋เพราะอู๋เห่งไง
เจ
เธอชอบกินของหวาน
โอ้ ต้าห์อู๋รู้คำแล้วอ่ะ
ไม่
แล้วเดี๋ยวชอบกินอะไร
อะไรวะ
ไม่รู้
อ่า
ไม่ค่อยกล้าสองคนนี้เขาไม่ค่อยกล้าพูดเลยเรา
อ่า
โอเค
ทำไมอ่ะ
ไม่ทำไม
ของเป็นต่อเริ่มรู้ว่าเป็นของกิน
มองหน้าสิรู้คำแล้วผมบ้าน
ไม่ใช่
กิน
ไม่ใช่
เก่ง
อืม โอ้สองคะแนน
อ่า
อ่
อ่า
สองคะแนน
า
คำต่อมา
หนึ่งสองสาม
งงฟังใหม่หยุด
เขายังไม่ได้กดจับเวลาเลย
โอ้
เอาเหรอ
จับแล้ว
tasteme tasteme น่าจะยากหรือเปล่า
จับแล้ว
รอบนี้ไม่ได้มาเล่น
ตอบก่อน
ยังไงอ่ะ
ครับ
เรามายังไง
ๆขอคนไม่เล่นเงียบทำไม
ใครจะรักก็รัก
อย่าพูดเยอะเดี๋ยวหลุด
ต้องถามว่าฟังบ่อยไหมเพลงนี้
รอเธอกลับมาสักที
เรา
อ่
ยังไง
เล่าเรื่องให้ต่อกันดีกว่า
ามีร้องเพลง
โอเคได้
Test Me
เรามาเล่าเรื่องให้ต่อกันเริ่ม
เริ่มจากตอนที่สมัยเราทำเพลง
อ่า
อ่ะฮะ
แบบว่าไปแบบคิดประชุมก็ได้คำคำหนึ่งออกมา
คือคำว่า
ก๋วยเตี๋ยวคือวันนั้นน่ะที่ไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ลาดพร้าวอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยว ทำไมอ่ะ
มันมี
แล้วนี่ก็ไปกินนี่มะม่วงแตงไทย
เกาเหลามาก
อ่ามะนาวโฮ
แล้วเปรี้ยวไหม
ยิง <laughs> อะไรหรอ
อะไรเหรอ
อ๋อกูจะตายแล้วเหรอเมื่อกี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ขอเล่าเล่าใหม่ได้ปะ
อ๋อ
อ่ะ
เมื่อกี้ไม่ได้ฟังจริง
เอ๊ะคำว่าฟัง
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ฟังจริง
ใครจะเลือกก่อนนะ
ให้เขาไปเทสดี ทำไมวะ
ทุกคน พยายามเล็งออฟ
Come on come on
อะไรเขาบอกอะไร
โรดอ่ะ
Come on come on
อะไรพี่
หยุดเถอะขอร้อง
Come on come on
หยุดเถอะ
อะไรเขาบอกอะไร
Come on come on
บอกให้เขาหยุดหน่อยนี้
<laughs> มีสะกิด
ไม่รู้
Come on come on
หยุดเถอะหยุดขอร้อง
เราเป็นนักร้องใช่ไหม
หยุดขอร้อง
อืม
ร้องเพลงคนละท่อนไปเลย
เธอ
เออ
เธอชอบพูดเล่นกัน
จะรู้ว่าเธอจะฆ่าฉันในเพลงนี้ค่ะ
ๆไม่จริ
ไม่มี
ง
จะรู้ว่าต้องมีสักท่อนหนึ่งเพราะว่าตอนเริ่มมาทุกคนมองหน้ากูแล้วก็แบบ
อ่ะเรา
ทุกคนแบบเล็ง
ทุกคนคาดหวังไง
ร้องเพลง
เล็ง
ฉันคิดแล้วเธอคิดหรือยัง
ยัง
ที่ เธอที่เล่นที่จริงแต่เธอคงไม่พูดจริง
So what are you thinking?
นี่ก็ speak English
อ่า อ่าอ่า
อ่า
เอายังไง
ทุกท่อนเลย
ๆเลือกที่จะร้องภาษาอังกฤษดีกว่า
คิดไปไกล
อ่ะอ่ะใครจะเริ่มก่อนรัก
โย่
Just come in
โถ
ไม่กล้าร้องไม่กล้าร้องไม่กล้าร้องโอ้ยงงไปหมดแล้ว
ทำไมไม่ยื่นไปเมื่อกี้ท่อนฮุกเมื่อกี้
ฟังไงพี่พี่ไม่ฟังอ่ะ
เออไม่ฟังไงไม่ฟังไงไม่ฟังไง
โอ้ยบทจะหลุดก็หลุดง่าย
ออกไปแล้วเว้ยคนแรก
ใครจะเริ่มก่อนรัก
งงนะเอาดิ
เอาเอาลมณ์มัน
งงนะ
ๆเออ
เก่งมาก
ไม่พี่จะหยุดไหมพี่จะหยุดไหม
โอ้ยคิวแบบสองคิว
พี่จะหยุดไหม หยุดนะจะหยุดไหม
โอ้ยเริ่มใหม่เหอะ
เอ
เริ่มให้
ย
ร้องเพลงร้องเพลงเริ่มใหม่ได้
ไดมอนด์เล็งเป็นต่อเหรอ
เริ่มใหม่เอาลมณ์เป็นคนเริ่มใหม่
Just come and test me Just come and test me test me test me
คิวตัวเอง
เธอผิดรอ
ผิดไปแล้ว
<laughs>
หยุดเก่งมาก
เก่ง
จริงเหรอ
น่าจะพอไดมอนด์แน่เลยไดมอนด์บอกหยุดเมื่อกี้
โอ้
อ่าโอเค
ต้องมี topic รอบเนี้ย
แฟน
ค่ะ
อืมยังไง
ยังไง
ผมหวีแฟน
คุยกันเฉยๆ
คิด
จีบ
ก่อนนะ
ออกปะคุณเลย
ผม
แล้วคุณไง
เท่านั้นที่ทำให้
เฮ้ยใช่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 
นี่ไงไม่ไม่ร้อง
ไม่ไม่ใช่ใช่
ใช่ ใช่
เนี่ยทำไมพูดไม่เป็นภาษา
โอ้ยแต่คำต้าอู่ยากนะหวี
งิ้ว
ไม่มีใครใกล้เคียงเลยจะบอกให้
เอ้ยจัด
เป็นไร
จริง
ผม
พูดอะไร
และเอามาอยู่ข้างกันนะผมก็หวี
หลีกเลี่ยงตั้งนาน
ไม่ใครก็ใครต้องโดนอ่ะสองคำเนี้ย
คุย topic เรื่องอะไรดี
เรื่องแฟนคนแรก
อ่า
เออแล้วสามคนนี้ก็คือแบบ
อยากรู้ว่าจีบเขายังไง
อ่าจีบเขายังไง
คำแบบใกล้ๆกัน
แฟนคนแรก
ฉันก็จีบไปกัน
เพราะว่าอะไรอ่ะ
แต่สะใจหัวเราะ
แล้วพี่เคยจีบอ่ะ
เขามาจีบพี่
สะใจ
อ่า
แต่ว่าตอนนั้นไม่มีแฟน
เออ ตอนนั้นไม่มีแฟนเพราะว่าตอนนั้นอยู่แต่ผมเรียนโรงเรียนชายล้วนไงแล้วก็ไม่เคยมีแฟนเลย
อ๋อ
แล้วจีบยังไง
เขามาจีบ
เขามาจีบเราก่อนหรือว่าเราไปจีบเขาก่อน
คำว่าไม่มีแฟน เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าอะไรนะ
นี่ไม่เคยเข้าหาใครก่อน
เฮ้
อ
ยแล้วสรุปเขา
ี
แล้วตอนนั้นนะ
มาจีบเราก่อนหรือเราไป
แล้วตอนนั้น
แล้วตอนนั้น
จีบเขาก่อน
เราจีบเขาก่อนปะ
เขามาจีบเราแล้วแต่ว่าตอนหลังจากนั้นคือผมก็เป็นคนจีบตลอดเลย
สถานะ
แล้วตอนจีบมีใครปะ
ไม่มีมีแต่เพื่อนเพราะว่าเรียนชาย
อืม
ไม่มีใครหมาย
ล้วนไง
อ๋
ถึงว่า
เออเรียนชาย
อ
อ๋อก็โสดยาว
ล้วนอย่างเดียว
โสดไหม
โสดยาวเลย
เจลเลอร์ชงมาโดน
มาต้องเรียก เคิมเคิม
ทุกแมตช์
หวีแปลกๆอ่ะพี่เคยหวีไหม
เคิม
อืม
รู้คำแล้วเนี่ย
ชิล
เนี่ยนะ
ไดมอนด์
อืมชิลพูด
โอเค
อ่ะ topic
ได้
ไม่กินอะไร
ถัดไปประสบการณ์ต่างประเทศครั้งแรก
จะไปแล้วเหรอ
คิดคิดคิดเยอะ
เมียนมา
อ๋อ
อ๋ออ๋ออะไรกัน
สนุกไหม
ดี
เออ
สุด
เราต้องเอาอะไรไปบ้างตอนไปเมียนมา
ขนมจีบ
เอาเอาขนมจีบไป
กะจะเล่นเขาโดนเองเป็นต่อ
รู้แล้วนะเดี๋ยวรู้อารมณ์จีนอารมณ์จีนอารมณ์จีน
ปฏิโท
โอ้โหต้องทายคำ
มาม่า
ไม่ใช
ไม่ใช่่
คืออะไรอ่ะหวี
โอ้ยนึกว่ารู้
ยากอยู่นะคำเนี้ย
คือผมจะแกล้งพี่ไงคือผมจะแบบเออให้แบบ
แล้วจับผมแบบ ไดมอนด์จับผมบ่อยมาก
นี่ผมก็จับผมแล้วแบบผมว่าเนี่ยผมว่าเนี่ยเนี่ย
เล่นเขาเข้าตัวเอง เวรกรรมมีจริงในแมตช์เดียว
แคบีบีอ่ะ
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำตัวใหม่อ่ะ
แนะนำตัวใหม่
อ่ะเอาถัด
รอบที่สี่
แนะนำตัว
มานะ
รอบที่สี่
ใหม่ต้องแนะนำตัวใหม่หรือเปล่าเราจะเข้าต้องแนะนำตัวใหม่
ฮะผม
โอเค
เลยเนี่ยแคบีบีอ่ะ
last one
Last one
สวัสดีครับพวกเรา
last one ครับเอาเอา
อันนี้คืออะไรเริ่มใหม่เหรอ
ฉลาดนะ
เหรอ
อ่ะมาเริ่ม topic กันดีกว่า
แครียัว
รู้แล้วรู้แล้วอ่ะ
อ๋ออ๋อเจลเลอร์เจลเลอร์ไม่โดนเจลเลอร์ไม่โดนโอเค
รู้แล้ว
อะไรวะ
ขยี้ไม่ได้ขอโทษ
เฮ้ยของเจลเลอร์
เคยเห็น topic แห่งโลกไหมปลากับแมวอะไรเกิดก่อน
เสี่ยงนะเนี่ย
อ่ะแล้วไก่กับไข่อะไรเกิดอะไร
เมื่อกี้มันตายเพราะว่าอะไรนะ
ไดมอนด์
ไก่
สวัสดีครับพวกเราวง
กลม
ตัด
เออ
เฮ้ย
นี่เคยไปกินไหตีเหล่าตั้งชื่อใจจงกัวตะชูโฮอ่ะ
อืม
แล้วก็ไปที่
อืม
ทะเลสาบไปเจอพ่อค้าแม่ขาย
อ่า
เขาขายเนื้อเหรอ
เขาก็ถามว่า
เขาขายอะไร
หิวไหมเด็กๆตอบว่าหิว
ไข่ไก่
แล้วทีเนี้ยเขาก็เลยไปที่พระมหาสมุทรเจดีย์
ชอบการเรียนเสียง หิวไหมหิว
ไกลอยู่นะ
แห่งลาส
ไอคอน
เอ้ยเฮ้ย
<laughs> รู้แล้ว
เอ้ย
เจลเลอร์รู้แล้วแน่เลย
แต่จริงๆจริงๆอ่ะผมอยากทำอาหารใช่ไหมผมอยาก
รอดละเจอฉัน
อ่ะ
แบบทำอาหารให้กับพระแบบว่าพระได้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 เสวย
ยังไง เสวยด้วยนะ
พระได้เสวย
ฉัน พระฉัน
พระพระที่ไหนเธอ
พูดว่าอะไร
พระฉัน
เสียงหัวเราะอะ
ฉันโดนเลย
ผมรู้แล้วผมคำว่าอะไร
เฮ้ยเข้าใจคิดอัน
คำว่าอะไร
ไม่พูดจะพูดทำไมเกมยังไม่จบ
นี้ใช้ได้
มีร้านอาหารอยู่แห่งหนึ่งเธอเป็นเชฟดีกว่าแล้วก็เธอเป็นคนคนซื้อมีลูกค้าเดินเข้ามา
ตีต่าง
อืม
เธอจะต้องตอบรับลูกค้าว่า
ตีต่าง
いらっしゃいませ
อิรา
อิราเชมาเซ
เซ
อ่า
เอ อ
ว่าร้านอาหารญี่ปุ่น
ให้
เราลองพอไหมเกมเนี้ย
ก็อยู่ไปซะอยู่ไปซะ
อ่ะคำว่า
ไข่
คำว่า
หิว
โอ้ยรู้
คิดนานอยู่นะ
เธอรู้นะ
ไม่น่าอยู่ละ
Can we be your
กัวลาสทู
อะไร last one
เธอรู้ได้ไงเนี่ย
ต้าห์อู๋คือแบบช่วยสุดฤทธิ์
แคพีบีโอ last one
อีกแล้วเหรอ
ไม่ต้องกลัวแล้วไม่ต้องกลัว
อะไรกัน
เก่งเกรงนึกว่าจะได้คำเดิม
แล้ว แหม
เราจะได้คำเดิมเหรอเราจะได้
เออมันไม่มีทาง
<laughs>
ก็ได้คำเดิม
หรอกนะไม่มีทางหรอกเนาะ แคพีบีโอ
last
last one
เออ
เฮ้ยไดมอนด์ไดมอนด์
เราจะเล่าประสบการณ์คนหัวลุก
อ่าได้เริ่มจากใครก่อน
อ่าของแต่ละคน
เราเรื่องผี
เริ่มจากไดมอนด์ก่อนเลย
เจลก่อนแล้วกัน อ้าวเจลแหละเป็นพี่ใหญ่
อ๋อ
น้องเป็นน้องไง
เราจะเราจะได้รู้ว่าเล่าไง
อ๋อ
เล่าให้น้องมันดู
เอ้ยเล่าให้เด็กมันดู
หนึ่งสองสาม
ประสบการณ์เริ่มจากตอนนั้นประมาณป สี่
คงไม่โดนผีกัดหรอก
เดี๋ยวนะ ยังไม่ถึงฉาก
ก็เราไม่ไม่เขาเรียกว่า background sound
หมากัดหรอก หมาหอนอ๋อโอเค
ยังไม่ถึงซีนยังไม่ถึงซีน เล่าเรื่องผีเป็นเรื่องตลกวะ
โอ้
เป็นไรอ่ะ
เช้าแล้วเหรอ
ได้นะสิ
เช้าแล้ว
เอาขอเล่าก่อนอ่า
ไก่ขัน
ยังไม่มา
ไม่จบแล้วผมว่าไม่จบแล้ววันนี้
ยังไม่ทันได้เริ่ม
อ่าแล้วหลังจากนั้นปุ๊บเหมือนแบบว่าเรากลับบ้านมาใช่ไหมครับผม
อุ้ยเหมือนอยู่นะ
เอ้ยได้อยู่นะบรรยากาศได้อยู่นะ
ตอนหนังผีมาก
อุ้ยขนเริ่มลุก
เวอร์มาก
แหงมาแหงมาเราแหงมา
แห้ง
แห้ง
แห้งมาก
อ่ะลองเปลี่ยนของเราดูลองเปลี่ยน
โอ้ย
งอน
โอ้ยให้เล่าก่อน
กูพูดคนเดียวไงพูดคนเดียว
เกี่ยวกับ
ให้เล่าก่อนแล้วค่อยบอกแห้ง
ชินชิล่า
ในชินชิล่า
Prairie dog ดีกว่า
ที่เหมือนกับหนู
มันจะเป็นหนูแต่ว่าแต่ว่ามันแค่เห่าเป็น เคยคิดอยากจะ
ชินชิล่าเห่าเป็น
น่ารำคาญก็เลยมาเลี้ยงแมว
แล้วแมวมันเห่าได้ไหม
ได้
แมวมันก็เหี่ยวได้นะ
เอาแมวมาผสมกับไก่
เป็นนี่ไม่เลี้ยงแล้วนะ
แมวผสมกับไก่
โอ้ยความสามารถรอบด้านออลเดอร์
แมวกับหมาแตกต่างกันยังไง
หมามันกัดแมวมันดม เฮ้ย หมาดมแมวกัด เฮ้ย อะไรวะ
หมาเห่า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 
ทั้งดมทั้งกัด
หมาเห่าแล้วก็
งับ
ขบ
งับ
งับ
หมาเห่าหมาเห่า
มาเห่ามาเห่า
เห่าเหรอ
เป็นไงล่ะจะเล่นเขาโดนเองเลย
เห่าเหรอ
อัพโหลด
น่าไหม
ไม่
แหมให้ดมให้ดม
ไม่ดมมึง เราถึง
ง่ายมาก Diamond
หวานดีกว่าว่า
ของหวานที่ชอบที่สุดอะไรอย่างงี้
เอออะไรอย่างนั้น
ฉันชอบสิ่งมันนี้มาก
ชอบ
ซิมเบิล
กินบิงซู
ชอบกินบัวลอย
อ่า
ไข่อะไรไข่อะไรไข่อะไร
ไข่หวาน
เธอชอบชิมป่ะ
ฉันไม่ชอบกิน
เอ้ยรู้แล้วแน่เลย เฮ้ยสายตา
ต้องขยี้มันด้วย
เธอดื่มมันไหม
เอ้ย
เธอไม่กล้าพูดคำว่าชิมเหรอ
ฉันไม่กล้าพูด
เธอไม่กล้า
ฉันไม่กล้า
เธอไม่กล้าพูดคำว่าชิม
ฉันไม่กล้าพูดคำว่า
เธอไม่กล้าพูดคำว่าชิม
รู้แล้วว่า
กินอย่างเดียว
เธอสะกดกุ้งไม่ถูกด้วยซ้ำภาษาอังกฤษ
เธอสะกดกุ้งไม่ถูก
ของชิม ใช่ไหม
ใช่
แล้วช่องที่สามคือ
ชุมมัง
แล้วถ้าเป็น verb หนึ่งสองสามจะอ่านว่า
ชิป ชุมชุมมัง
เธอไม่กล้าพูดคำว่าเงียบ
เฮ้ยนี่ตลก
แมวมันกินไหม
กิน
แมวมันกัดไหม
ไม่
โอ้ยรู้คำหมดแล้วจ้ะอู
ไม่อะไร
ไม่ขบ
ใครเคย
และ
อาบน้ำแต่ฝักบัวปะ
เคยเคยอาบน้ำในสระน้ำด้วยซ้ำ
ฮะไม่อาบได้เหรออาบน้ำ
ใส่ยาง
ได้
อ่ะเด
ลาดลีลาดเรียงอาคารในในโอ่งเลยเออ
โอ่งเหรอ เอากระบวยตักน้ำกระบวย
มันเรียก
เขาใช้กระบวย
เราใช้ทัพพีได้ไหม
ไม่ได้
กระบวยสับที่ไหนอะ
รู้กันหมดแล้วเนี่ย
รู้เออรู้กันหมดแล้ว
ใช้ได้แค่กระบวยค่ะ
รู้กันหมดแล้วเนี่ย
ใช้ได้กระบวยใครเขาจะมาใช้
อะไรวะ
เฮ้ยกระตุกใครเขาจะ
เอ้ยกระตุกทำเอง
ขัน
กัดใช่แหละ
เอ้ยต้าอู่คือแบบคะแนนลำนำริ้วเลยหกคะแนนละ
เริ่มเลย
เอาเลยเหรอ
ข้อหนึ่งข้าพเจ้า
เฮ้ย Diamond ค่ะ
เห็นฉันเป็นคนอื่นไป
เฮ้ย
ว่าฉันพร้อมไม่ว่าเป็นเรื่องใด
เธอนะคะที่รักเธอยังฟังอยู่ไหม
เล็ง Diamond เหรอ
ไปมันก็สำคัญ
I'ma tell you
เอาไม่อันนี้ไม่กล้าหรอ
นิ่งเลยนิ่งเลย
มันปัง มันปังมาก หนูลูก
เอ้ยหนูเลย
อยากพูดแบบตัวเล็กๆอะ
ต้องเริ่มก่อนเลยก็คือต้องมีหาง
พูดแบบตัวเล็กๆ
เช่นดูนะเทียบเลยค่ะ
พูดแบบมีหางเสียง
สวยไหมสวยไหมสวย
จะไปเล่นเขาโดนเอง
อันตัวข้าเอาพูดตามดิ
อันตัวข้า
โอ้ เจอเลย
ออฟโรด
คิดว่าน่าจะไม่ง่ายแล้วนะคำเนี้ย
สวย
สวย
ตาย ไม่รอดค่ะเล่นเล่นต่อบทละครกัน
อ่ะต่อบท
อ๋อ
ใส่ character ด้วย
ใส่ character อ่ะ
เป็นยุค เก้าสิบ ที่ต้องใช้คำพูดที่สุภาพ
โอ้ยุคเก้าศูนย์
อ่าและนี่ก็เป็น
เดี๋ยวพี่เป็น
ไดมอนด์ตายแน่
เป็นสาว fierce แล้วก็
แต่ผมเป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชายที่อบอุ่น เป็นต่อ
เป็นผู้ชายที่อบอุ่น
ไดมอนด์นะริมต้นไทร
อ่ะ
เอาเอาเอามาให้เราด้วยเหรอ
ชวนมากินด้วยกันชวนมากินด้วยกันอ่ะได้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะ
ผมไม่ได้ยินเสียง
จะได้ได้ยินไงชวนมากินด้วยกัน
มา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 กินด้วยกันไหมล่ะ
เฮ้ยต้องเปลี่ยนที่นั่งแล้วนะตอนเนี้ย ต้องเปลี่ยนที่นั่งแล้ว
เปิดดูเองดิ
ไม่อบอุ่นเลย
ค้าขากับเขาหน่อย
ครับ แล้วก็
ครับ
เธอทำอะไรมาให้เราคะเนี่ย
เธอทำอะไรมาให้เราคะ
พูดขาไปแล้วคันนี้
โงค้าขา
ไม่พูดขาเลย
ไม่ ค่ะเนี่ย
แต่ว่ารอดแต่จริงรอดนะ
ไม่
ใช่มันขานะมันไม่ใช่ขา
เลิศ
เธอเก่งอยู่นะ
เออเท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้ยไดมอนด์ทิ้งท้าย
เย้
แล้วผลการแข่งขันก็ได้ออกมาแล้ว
แต่เอาเอาจริงๆเมื่อกี้เล่นเมื่อกี้เล่นเป็นไงบ้างเกมนี้ยากปะ
ยากผมว่ายาก ยากที่แบบต้องแบบหลอกล่อให้คนพูดอ่ะ
เหนื่อยมากเลย
เด้อ
หัวเราะ
หัวเราะ
โอ้
เออแล้วมันต้องยากที่แบบว่าแบบพูดยังไงให้มันเนียนๆอะไรอย่างเงี้ย
ตลกอ่ะ
แล้วเนียนไหมเอารถเนียน
ไม่เนียน
ไม่เนียนเลยสักอัน
เออแต่ก็เฉยก็แต่ก็เนียนนะ
เนียนเนียนได้แหละ
ได้หลายอันได้หลายอัน
ได้อยู่ได้อยู่
แล้วผู้ชนะของเราก็คือต้าห์อู๋ครับผม
ต้าห์อู๋คือแบบขั้นเทพ
บทลงโทษของเราวันนี้ก็คือ
ให้ผู้แพ้เต้นนะครับผมเต้น
โอ้
เอสมี
อ่าแล้วก็คือผู้ชนะสามารถแต่งตัวผู้เต้นได้
โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูบทลงโทษกันว่าจะ
มาดูกันว่าจะแต่งตัวยังไงนะไดมอนด์
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
ค่ะ
วันนี้
ลูกคอ
ตัวข้าน้อง เป็นผู้ชนะ
ลูกคอแบบไม่ต้องสั่นคอ
วันนี้มีคนโดนลงโทษสี่คน
เปิดโรงลิเก
ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับพม่า tasteme ไปเฮ้ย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 
อะไรคือเครื่องหัวของเธอเจริญอะไรคือเครื่องหัวนี่
เธอเธอชอบพูดเล่นกัน แต่ว่าฉันเป็นคิดจริง
มันเป็นตัวอะไรอ่ะ อยากรู้
ไปแล้วเธอคิดหรือยัง
ไม่เห็นหัว
เธอที่เล่นยังไง
มียีราฟสองตัว
ไม่พูดจริงๆ
อีกสองตัวคือ
ตัวอะไรอะอยู่ที่
จระเข้เหรอจระเข้สีแดง
เอายังไงเธอเธอไม่เคย
เฮ้ยเข้าอยู่นะจะบอกจะต้องรีบ
ไปมาเป็นชั่วโมงแล้วแต่ยังแต่ยังใช้เข้ามาคำพูดจะเป็นเมื่อสายตา
ให้ที่เราก็ลอจะทำแอนเทนดี รอเธอเข้ามาสักทีแต่ come
โอ้ยเต้นจริงจังเต้นจริงจัง
สายตาเธอแบบนี้
สายตาเธอแบบนี้
ว่าเธอก็คิดไม่ต่างกับฉันเอาใหม่ไม่ต่างกับฉันเรื่องใครก็ไม่รู้ว่าเธอก็คิดแต่ฉันนั้นคิดสักนิด so when you're ready
When you're ready
เยอะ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 
ฟังผมหน่อย
เยอะเยอะ
ลาไปก่อน
แถมน้อง แทบจะกุมขมับ
พบกับพวกเราข้างหน้า
จ้ะ
กับรายการ
ข้างหน้า
laz1 Unlock
เออสุดยอดบ๊ายบาย
laz1 Unlock ใครที่ชอบคลิปของเรานะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมแล้วก็เจอกันคลิปสนุกสนุกๆกับ laz1 Unlock ในครั้งหน้าอีกนะครับผม
สำหรับใครนะครับผมที่อยากให้พวกเราทำอะไรอย่าลืมพิมพ์มาในแฮชแท็ก
laz1
Unlock สวัสดีไม่ขอช้าง
ไม่ขอม้า
แต่ขอลาไปก่อน
สวัสดีครับ
เฮ้ยจบแบบตลกทักเมมาก เฮ้ยพี่นี้ตลกอ่ะ โอ้โหเราจนเจ็บคอเสียงแหบเสียงแหบไปหมดแล้ว ตลกมากเลยทุกคนกับตอนที่ชื่อว่าบอกแล้วไงว่าไม่พูดกับ mission คำต้องห้าม ซึ่งคำต้องห้ามแต่ละคำก็ เรียกได้ว่าใกล้ตัวแบบสุดๆไปเลยนะคะทุกคนและต้าห์อู๋ก็คือเป็น อันดับหนึ่งชนะไปในแมตช์นี้นะ ออฟโรดคือแบบว่าพยายามจะแบบ เปิดมาตั้งแต่ต้นนะคะพยายามจะแบบเล็งคนนู้นคนนี้สุดท้ายโดนตัวเองบอมตัวเองเสร็จสับไปเลยนะทุกคน น่ารักมากแล้วก็ตลกมากๆเลยทุกคน อี พี นี้ชอบมาก เดี๋ยวต้องมารอดูกับ อี พี หน้าๆนะคะ ว่าจะฮาขนาดไหนคือแค่ คือแค่ อี พี ที่ผ่านๆมาก็เรียกได้ว่าหัวเราะเสียงแหกเสียงแหกเสียงแห้ง เสียงแหบเสียงแห้งไปหมดแล้วอืม ก็จบแล้วค่ะสำหรับวันนี้ อย่าลืมเข้าไปดูคลิปในช่องอ่า Official laz1 ด้วยนะคะทุกคน อย่าลืมไปคอมเมนต์ คอมเมนต์บอกความฮาของน้องหนุ่มกันเยอะๆนะ ก็จบแล้วค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งดุงดิงดุงดิงเพื่อติดตามคลิปที่มินจะปล่อยออกมาหน้าๆด้วยนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย